ผมจะเล่าเป็นประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ เล่าเป็นให้คำแนะนำไปด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่ม แล้วก็ผมเชื่อว่ามือใหม่ที่เริ่มแล้วมีคำถามเนี้ย น่าจะเป็นคนที่อยากจะขอความมั่นใจใช่ไหม น่าจะเป็นคนที่อยากจะขอความมั่นใจว่าเฮ้ยถ้าเขาจะเริ่มตอนนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่วะกว่าจะกำไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองว่า จะได้เป็น milestone ของเขาไปนะครับ แต่จริงๆผมบอกก่อนเลยนะ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า อย่าไป เอาระยะเวลา ความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นตัวชี้วัดของเรานะครับ เรามองไว้เป็นความเป็นไปได้ได้ เรามองไว้เป็นความเป็นไปได้อะได้ แต่ อย่าไปเอาว่าเฮ้ยคนนั้นเขาใช้3เดือนสำเร็จ คนนั้นเขาใช้1ปีสำเร็จเอ้ยถ้างั้นโอ้งั้นเราก็วางเป้าไปเลยว่า น่าจะต้อง3เดือนสำเร็จ1ปีสำเร็จ ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ละคนมันอาจจะใช้เวลามากกว่านั้น อย่างเราเคยฟังโค้ชจ๊อบ4ปี โค้ชโดม4ปี ไอ้น้องบอย 3-4 ปี เดียวเองก็ใช้ แต่เดียวใช้เวลาปีเดียว อย่างผมใช้เวลาปีหนึ่ง เหมือนกัน นะครับ ผมใช้เวลาปีหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าถามคำถามแบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะ สั้นๆ ง่ายๆว่าแบบ ถ้าผมเองอ่ะ ผมจะมีคำถามเยอะมากว่า เฮ้ย นานไหมพี่กว่าจะกำไร ถ้าตอบแบบง่ายๆเลยนะ แบบไม่เล่า story อะไรเลยนะครับ จริงๆมี story เยอะมาก ถ้าเล่าแบบ บอกง่ายๆเลยว่า ผมใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะกำไรก้อนแรก ผมตอบได้ทันทีว่าวันเดียว ก็วันแรกกูเทรดกูก็ได้กำไรเลยนึกออกปะ วันเดียว วันเดียวผมก็กำไรแล้ว ผมเทรดวันแรกผมก็กำไรแล้วกำไร50เหรียญ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้คำตอบแบบลง detail คำตอบแบบลงรายละเอียด ในความหมายที่ว่า นานไหมกว่าจะเทรดแล้วแบบเฮ้ยได้กำไรแบบ ต่อเนื่องได้กำไรแบบเสถียรนึกออกไหมครับเพราะถ้าเกิดคุณถามว่าได้กำไรหรือเปล่ากว่าจะได้กำไรเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ก็วันแรกเลยครับวันแรกผมก็กำไรเลย50เหรียญ วันตั้งแต่วันแรกเลยที่เทรด แล้วผมเทรดเงินจริงแต่วันแรกด้วยผมไม่เคยเทรด demo ผมเทรดเงินจริงแต่วันแรกด้วย แต่ถ้าเกิดคุณลง detail ว่านานไหมกว่าจะแบบเป็นเขาเรียกว่าอยู่ได้อะกว่าจะแบบเฮ้ยมันเทรดแล้วมันสามารถทำกำไรต่อเนื่องเนี่ยนานไหมนะครับ6เดือนครับ ประมาณ6เดือนคิดก่อนเพราะว่ามันมีช่วงที่ติดลบแล้วก็แก้จากติดลบนึกออกไหมผมใช้เวลาแก้ติดลบเนี่ย ผมตอบไว้แล้วกันประมาณ6เดือนทีนี้ใน6เดือนเนี่ยผมลง detail ให้อย่างนี้ ผมเทรด วันแรกที่ผมเข้ามาใน IQ Option ผมไม่ได้เทรดเองนะ ผมใช้บอทเทรด เติมเงิน100เหรียญแรกในชีวิตโดยที่ไม่เคยจิ้ม demo ใน IQ มาก่อน ไม่จิ้มด้วย ไม่เทรด demo ใน IQ ด้วยไม่รู้ด้วยว่ามันคือที่อะไร แค่เพื่อนบอกว่าเปิดบอทเทรด IQ แล้วมันได้ตังค์ จัดเลย เติมเงิน100เหรียญแรกใช้บอทเทรดวันแรกได้กำไรมาประมาณ50เหรียญ วันที่2ได้กำไรมาประมาณ30กว่าเหรียญ40เหรียญ แต่หลังจากนั้นผมเริ่มอยากรู้มากขึ้นว่า IQ Option คืออะไรมันเทรดยังไง แล้วก็เริ่มที่จะศึกษาหาความรู้มากขึ้นว่าเอ้ยระบบที่บอทมันใช้มันทำยังไงก็เริ่มแล้วก็เริ่มเทรดเองเทรดแบบมั่วๆสุดท้ายผมใช้เวลาตั้งแต่วันแรกที่กำไร ผมกำไรแค่3วันเท่านั้นแหละและหลังจากนั้น ที่เหลือเป็นเรื่องของการติดลบ ผม กำไร2วันแรกแล้วผมก็เติมจาก100เหรียญเพราะผมอยากได้กำไรมากขึ้นผมเติมจาก100เหรียญกลายเป็น1,000เหรียญ ผมเติม1,000เหรียญเลย ผมเติม1,000เหรียญเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมให้บอทเทรดไปพร้อมๆกับเทรดเองด้วย ก็คือมีการแทรกแซงการทำงานของบอท ถ้าพูดภาษาง่ายๆบอทก็เทรดไปผมก็เข้าไปเทรดบอทก็เทรดไปผมก็เข้าไปเทรด สุดท้าย มันจะมีวันที่ผมเคยเล่าไปในคลิปว่ามันจะมีวันที่ผมทำกำไรได้300เหรียญ300เหรียญเลยนะในวันเดียว ตอนเช้า ตกค่ำติดลบ 1,400 เหรียญหรือที่เราเรียกว่าล้างพอร์ต นึกออกไหม ที่ทำมาตอนแรกทั้งหมดก็คือติดลบ กลายเป็นเงิน 1,100 เหรียญที่เติมเข้าไป ที่เป็นเงินทุนนะ ติดลบหมดภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ติดลบหมดเลยด้วย ตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ล้างพอร์ตก็คือประมาณ5วัน 4-5 วันเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นผมก็ไม่ย่อท้อครับผมไม่เคยคิดว่า IQ โกงนะผมแค่มองว่าตัวเองโง่เองตัวเองไม่ฉลาด ผมก็เลยศึกษาหาความรู้ใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเงินทุนก้อนใหม่ หลังจากนั้นใช้เวลาศึกษาเรียนรู้เทรดเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมล้างพอร์ตรอบแรกไปผมกลับมาใช้บอทอยู่ได้ประมาณ7วัน ก็คือผมเทรดเสร็จปุ๊บผมเทรดด้วยบอทใช่ไหมครับแล้วก็มีการเทรดมือด้วยแล้วก็ล้างพอร์ตเสร็จผมเติมเงินก้อนใหม่เข้าไปอีก1,000เหรียญเทรดเองไปอีกประมาณ 2-3 ออเดอร์ก็คือ100เหรียญ100เหรียญเนี่ยเพื่อแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายมันตอนนั้นไม่เล่าแล้วกันมันเป็นเคยเล่าไปแล้วแต่ว่าคิดซะว่า ช็อตนั้นเนี่ยมันคือการที่ผมล้างพอร์ตเสร็จปุ๊บ ผมออกมา <coughs> ผมเติม1,000 เหรียญใหม่แล้วผมก็มาเริ่มเทรดโดยที่ ไม่ได้เทรดเองและคราวนี้ให้บอทเทรดแบบ 100% เลยแต่มีการวางแผนให้บอทคือบอทมันสามารถตั้งค่าได้นึกออกใช่ไหมครับบอทเนี่ยผมเอามาเปิดในเครื่องตัวเอง บอทมันมีการตั้งค่าการออกไม้การจำนวนการ เขาเรียกอะไรตัวคูณในการ martingale อะไรอย่างเงี้ยได้ ผมก็มาตั้งค่าบอทใหม่ หาวิธีการเซตตั้งค่าซึ่งก็ทำให้ผมกำไรวันละ100 เหรียญอยู่ประมาณ 3-4 วันหลังจากนั้นมันก็มีติดลบติดลบบ้างติดลบติดลบแล้วก็บวกลบแล้วก็บวกอยู่เงี้ยจนผ่านไปประมาณอาทิตย์นึงผมเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ ไม่อยากใช้บอทแหละเพราะเราไม่รู้เลยว่าการใช้บอทไปเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนหรือ จนถึงตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าเทรด IQ มันเทรดกันยังไงวะมันเทรดแบบไหนวะบอทมันเทรดด้วยกลยุทธ์อะไรวะ นึกออกไหมทำไมมันถึงออกออเดอร์วะผมไม่รู้ผมก็เลยตัดสินใจว่ากูศึกษาเอง ผมเลยตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวกูศึกษาเองกูเทรดเองเลยดีกว่า นั่นเป็นที่มาที่ทำให้ผมเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับเกี่ยวกับการเทรด IQ นี่แหละโดย มี YouTube เป็นที่พึ่งเพราะตอนนั้นผมไม่รู้จักใครผมไม่รู้ว่ามันมีกลุ่ม Facebook ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ IQ ไม่มีใครรู้จักที่เทรด IQ เลย ผมก็เลย search YouTube ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะดูของฝรั่งฝรั่งก็จะมีสูตรการเทรดแบบนั้นแบบนี้เต็มไปหมดนะครับผมก็เรียนไปเรียนมาเรียนไปเรียนมาก็เทรดไปเทรดมาเทรดไปเทรดมาอะไรอย่างเงี้ยก็กำไรสลับขาดทุนกำไรคือซึ่งมันหนักไปทางขาดทุนมากกว่ากำไรสลับขาดทุนกำไรสลับขาดทุนอยู่พักใหญ่ๆอยู่เกือบเดือน จนเกือบจะเลิก แล้วจนเกือบจะเลิกเทรด IQ แล้วจนแบบเฮ้ยมันสงสัยมันไม่ใช่กูมั้งนะครับ ก่อนที่จะเลิกก็สิ่งที่ทำให้ผมจุดประกายว่ากูไม่เลิกแล้วกูทำต่อ กูไม่เลิกแล้วกูเทรดต่อดีกว่าเพื่อนๆทราบไหมครับคืออะไรคนที่เคยฟังผมมาก่อนแล้วเนี่ยน่าจะรู้แล้ว เหตุผลที่ผม แบบเทรดแล้วมันไม่ได้กำไรอ่ะแล้วก็จะเลิก ตัดสินใจว่าจะเลิกแล้วนะแต่อยู่ๆก็ไม่เลิก รู้ไหมครับเพราะอะไรมีใครเดาออกบ้างเอาขอคนที่ไม่รู้มาก่อนไม่เคยฟังผมมาก่อน ขอคนที่แบบไม่เคยฟังผมมาก่อนไม่รู้มาก่อนอ่ะคิดว่าเพราะอะไรครับ ทำไมเฮ้ยจะเลิกแล้วแบบเอ้ยอยู่กลับมาเทรดต่อวะ พอเดาลองเดาก็ได้ครับ <laughs> มีไหม หลายคนอาจจะมองว่าไปเจอเทคนิค ที่ดีมาหรือว่าไปเจอนู่นนี่มีแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับการเทรดเชื่อไหมครับ การที่ผมอยู่ๆผมไม่เลิกแล้วผมเลือกที่จะเทรดต่อ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเทรดเลยเว้ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเทรดเลย แต่เพราะว่าอยู่ๆมันมีอีเมลเข้ามาเว้ยผมเปิดอีเมลให้ดูก็ได้ผมอีเมลเนี่ยผมเก็บไว้แบบเก็บไว้จนถึงทุกวันเนี้ย นะครับ อยู่ๆมันมีอีเมลเข้ามาเดี๋ยวให้ดู <laughs> บางคนรู้แล้วนะ คนที่เคยฟังเนี่ยรู้แล้ว <laughs> นี่ นี่อยู่ๆมันมีอีเมลนี้เข้ามาเว้ย <laughs> อยู่ๆมีอีเมลนี้เข้ามา บอกว่าคุณได้รับเงิน295ดอลลาร์จาก IQ Option เป็นโอนเข้า Skrill ผมตกใจเลยเว้ยผมงง ตอนนั้นงงแล้วก็นั่งคิด295ดอล มาจากไหนวะ จาก Skrill จาก Skrill ก็น่าจะจาก IQ Option จาก IQ Option กูไปสั่งถอนตอนไหนวะ เอ๊ะ กูไม่ได้สั่งถอนนี่เพราะถ้าเกิดกูสั่งถอน กูยังเทรดไม่ได้กำไรเลยกูจะสั่งถอนได้ยังไง นะครับเช็คไปเช็คมาอ๋อ จาก Affiliate IQ ครับ จาก Affiliate IQ Option ที่ผมแบบไปทะลึ่งทำไว้ ผมไปทำแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็คือตอนที่ผมมาเทรด IQ ตั้งแต่วันแรกเลยนะผมมาเทรด IQ ตั้งแต่วันแรกแล้วผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า IQ Option มันมี Affiliate ผมรู้ตั้งแต่วันแรกเลย ว่า IQ Option มันมี Affiliate แล้วผมก็ไปสมัครแล้วผมก็เอาลิงก์ Affiliate มาแปะในเว็บไซต์ผมโดยที่ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นโดยที่ไม่ได้หวังว่ามันจะได้ตังค์ด้วยซ้ำไปเพราะว่าไม่ได้มองว่าจะทำ Affiliate แล้วเพราะว่าผมอยู่ในวงการ Affiliate มาแบบเป็น10ปีแล้วผมก็มองว่ามันคงไม่ได้ตังค์อะไรขนาดนั้นเร็วอะไรขนาดนั้นนึกออกไหม แต่เผอิญเดือนกว่าๆเองมั้งอยู่ๆมีตังค์เข้ามาเกือบ300เหรียญ ผมก็เฮ้ มาได้ยังไงพอไปเช็คเอ้า พอไปเช็คเสร็จปุ๊บเอ้า จริงว่ะมียอดเงินขึ้น300เหรียญเมื่อเดือนที่แล้วเกือบ295เหรียญเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็แบบเฮ้ยผมก็งง นี่ขนาดกูยังไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยผมแค่คิดว่านี่ขนาดกูยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับ IQ Option เลยเนี่ยเกี่ยวกับ Affiliate IQ Option ไอ้สัตว์ได้ตังค์เยอะขนาดนี้เลยเหรอผมยังคิดอย่างเดียวได้ตังค์เยอะขนาดนี้เลยเหรอผมก็เลย นั่นแหละครับคือตัวจุดประเด็นขึ้นมา ว่าเว้ย ซึ่งจริงๆมันไม่ได้แบบจุดประเด็นว่าเฮ้ยได้ตังค์จาก Affiliate ปุ๊บแล้วก็กลับมาเทรดต่อทันทีนะไม่ใช่นะคือผมก็มองว่าถ้างั้นผมทำ Affiliate IQ ดีกว่าแล้วก็พอจะทำ Affiliate IQ ด้วยความที่ว่า Affiliate ทุกที่เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Affiliate Manager หรือผู้ดูแลผู้จัดการส่วนตัวเราอะในการที่จะช่วยดูแลผมอะก็ดันมีประสบการณ์พวกนี้ผมก็เลยมองหา Affiliate Manager นะครับในแอปของ IQ Option Affiliate ก็เจอผมก็เลย add เข้าไปเพื่อคุย add Skype ไปนะครับเพื่อที่จะคุยแล้วก็ขอคำปรึกษาว่า คือผมแค่อยากจะขอคำปรึกษาว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการทำการตลาดเกี่ยวกับตลาดนี้เลยคือก่อนหน้านี้ผมทำการตลาดผมเป็น internet marketer มา10กว่าปีผมทำเกี่ยวกับสินค้า Product ไทย Digital Product ต่างๆแต่ผมไม่เคยทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเรื่องการเทรดเลยไม่เคยเลยผมก็เลยไปสอบถามเขาผมใช้ทางลัดไงถาม manager ว่าผมจะต้องทำยังไงบ้างเขาก็ให้คำแนะนำมา สุดท้าย keyword หนึ่งที่ผมเคยเล่าไปแล้วล่ะ keyword หนึ่งที่มันกระตุ้นผมให้ผมกลับมาเทรดก็คือว่า คือ คุณอารีนาเนี่ยที่เป็น manager ผมเนี่ยเขาแนะนำมาเยอะมากเลยนะแนะนำมาเยอะเขียนพิมพ์มายาวมากแต่มี keyword หนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่า good affiliate good trader ผมไม่รู้แหละด้วยบริบทของประโยคเนี่ยมันแปลว่าอะไร แต่ผมตีความหมายเอาเองว่า ถ้าจะเป็น affiliate ที่ดีเนี่ยต้องเป็น trader ที่ดีด้วย ผมปิ๊งไอเดียแค่นั้นเลยครับผมปิ๊งไอเดียแค่นั้นเลยแล้วผมก็ อ้อเออว่ะซึ่งมันก็ make sense ไงการที่เราจะเป็น affiliate ที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะเป็น trader ที่ดีด้วยเพราะเรากำลังจะแนะนำแพลตฟอร์มการเทรดให้กับคนอื่นเราก็ควรจะเป็น trader ที่ดีที่มีความรู้ด้วยบอกว่า แล้วเผอิญว่าผมก็เพิ่งเทรดมาแม้ว่ามันจะยังไม่กำไรก็ผมก็เพิ่งเทรดมาก็พอมีความรู้นะพอจะรู้จากแพลตฟอร์มตัวนี้ว่ามันทำกำไรยังไงอะไรยังไงเทรดยังไง ผมก็เลยนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ว่าถ้าอย่างนั้นกูกลับมาจริงจังกับการเทรดก็ได้วะ ทั้งที่จะเลิกแล้วนะ ผมก็รู้กูกลับมาจริงจังกับการเทรดดีกว่าเพราะว่ามันส่งผลต่อการทำ affiliate ด้วยผมแค่มองอย่างนั้นเลย และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมแบบศึกษาการเทรด option อย่างจริงจังใช้คำว่าจริงจังเลยนะคือ take 100% เลยอะ คือแบบทุ่ม 100% มี100ใส่100มี200ใส่200เลย ในการเทรดแต่ตอนนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรอะ การมองเรื่องกำไรลดลงไปแล้วความคาดหวังในเรื่องของกำไรเนี่ยลดลงไปแล้วเพราะว่าจากตอนแรกที่เข้ามามันอยากได้กำไรมากๆนะครับโดยที่ไม่ได้สนหรอกว่าตัวเองมีความรู้หรือเปล่านึกออกไหม แต่พออันนั้นปุ๊บพอเราก็รู้แล้วเรามาศึกษาเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยความรู้ยังไม่เยอะเพราะนั้นเราเทรดโดยที่เราไม่ต้องกำไรเยอะขนาดนั้นก็ได้ เราก็ค่อยๆเทรดไปให้ฝึกตัวเองก่อนให้มีความรู้ก่อน ซึ่งมันส่งผลจริงๆนะครับมันส่งผลจริงๆที่ผมเทรดไปด้วยหาความรู้ในการเทรดไปด้วยแล้วก็การทำให้การทำ affiliate ของผมดีขึ้นด้วยการทำ affiliate ดีขึ้นผมก็เทรดดีขึ้นด้วย จากจุดนั้นแหละครับที่ทำให้ผมกลับมาเทรดกลับมาทุ่มเทฝึกฝนเรียนรู้โดยผมเรียนรู้แบบจริงจังเลยนะคือแบบอยู่กับกราฟวันนึงเนี่ย หลายชั่วโมงครับบางวันเป็น10ชั่วโมง ไอ้คำว่าอยู่กับกราฟวันนึงเนี่ยผมไม่ได้มานั่งเทรดนะแต่คือมานั่งเนี่ยมานั่งดูมานั่งศึกษากราฟดู YouTube อ่านหนังสือมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะอธิบายถูกป่ะเวลาเราไปดู YouTube ดู YouTube ดูอะไรมาเนี่ยเขาก็จะอธิบายเทคนิคต่างๆการเข้าเทรดหลักการทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ผมเรียนจาก YouTube มาเสร็จผมก็มานั่งเปิดกราฟ จริงมาว่าลองไหมลองกด demo ลองเทรดลองอะไรไปว่ามันเป็นไปอย่างที่เขาบอกไหมมันต้องวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ไหมมันต้องมีอะไรจนทำให้ผมเริ่มรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเริ่มจากคำศัพท์ต่างๆในการเทรดอะ reversal อย่างเงี้ยการกลับตัวของราคา breakout การทะลุของราคา swing high swing low เทรนขาขึ้นเทรนขาลงจากตอนแรกที่ไม่รู้เลย ศึกษาเรียนรู้ รู้จัก indicator หลากหลายตัวมี indicator ตัวแรกๆที่ผมใช้ก็ stochastic นะครับตอนนั้นผมยังอ่าน stochastic อยู่เลยนึกออกไหม <laughs> มันอ่านว่า stochastic แต่ตอนนั้นผมด้วยความไม่รู้ไงเราก็อ่านเรายังอ่าน stochastic อยู่เลยอะ stochastic อะRSI อย่างเงี้ยมันใช้ส่งสัญญาณในการกลับตัวของราคาได้นะครับแล้วก็ Bollinger Band นู่นนี่นะแรกๆคุณจะเห็นถ้าคุณย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อ2ปีกว่าที่แล้วมันจะมีคลิปหนึ่งที่เขียนว่า1ถึง41นะครับผมใช้ indicator อยู่ประมาณ2ตัว3ตัวก็คือหลักๆเลยคือ Bollinger Band กับ Stochastic นะครับที่เพื่อนๆเห็นถ้าลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ นั่นแหละที่ผมใช้แล้วก็ หลังจากนั้นผมใช้เวลา4เดือน 4เดือนเนี้ย จากตอนแรกผมติดลบไป 1,100 เหรียญใช่ไหมแล้วผมก็ลบล้างพอร์ตอีกรอบหนึ่งลบอีกเป็น 2,000 เหรียญ ประมาณ 2,100 เหรียญ ผมลบติดลบไปประมาณ 2,000 เหรียญเนี่ยภายในระยะเวลาเพียงแค่2เดือนหลังจากนั้นผมใช้เวลา4เดือนกว่าๆ4เดือนนิดๆในการเอา 2,000 เหรียญคืนมา เพราะนั้น4บวก2เป็น6แล้วนะ6เดือนผมไม่มีกำไรนะครับ แค่เท่าทุน6เดือนในการเทรด6เดือน แล้วต้องบอกว่าตลอดระยะเวลา4เดือนนับตั้งแต่ล้างพอร์ต ครั้งที่2แล้วมันก็ติดลบไป 2,000 เนี่ย ตลอดระยะเวลา4เดือนที่ผมใช้เทรด จนกลับมาเท่าทุนได้เนี่ย เป็นช่วงเวลาการเทรดที่ผมบอกตัวเองเสมอว่าถ้าให้ย้อนกลับไปผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะมันเครียดมากครับ มันในจิตใจตอนนั้นมันมีแต่การอยากเอาคืนอยากเอาคืนอยากเอาคืนอยู่ตลอดเวลา แล้วมันยอมแพ้แบบเสียไม่ได้บางวันเจ็บหนักก็มี แต่สุดท้ายก็แบบจะต้องเอาคืนให้ได้นะครับใช้ทุนเข้าสู้ผมเทรด martingale นะ ช่วงนั้นเทรด martingale แบบ martingale หนักมากนะครับคือไม่ยอมอ่ะผมสู้จนสุดอ่ะ นึกออกไหม คือช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ามี martingale แบบระดับไหนเนี่ยคือผมกล้า martingale สู้จนสุดอ่ะ 7-8 ไม้อย่างเงี้ย นึกออกไหมทบ 7-8 ไม้นะครับคุณทำเป็นเล่นนะทบ 7-8 ไม้นี่มันเยอะมาก นะครับมันไปถึงระดับไม้หลักเกือบพันเหรียญพันเหรียญได้เลยนะครับ <laughs> เผื่อใครไม่ทราบนะครับลองไป martingale จาก1เหรียญดูนะ นะครับ นั่นแหละมันเครียดมากมันเหนื่อยมากมันหนักมากแต่สุดท้ายพอมันเอาทุนคืนมาได้มันก็โล่งพอโล่งเท่านั้นแหละผมก็ตัดสินใจเลยว่าไม่เอาอีกแล้วเทรดแบบนี้ไม่เอาอีกแล้ว นะครับ ก็ ถ้าคำถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนสำหรับผมนะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะกำไร ก็6เดือนครับ6เดือนเพราะมันเอาทุนคืนแล้วไงมันได้ทุนคืนหมดแล้วแต่มันเหนื่อยมากแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกำไรแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้กำไรตลอดนะมันก็กำไรบ้างขาดทุนบ้างกำไรบ้างขาดทุนเพราะเรายังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ครั้นจะ martingale ต่อผมเชื่อไหมผมตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วไม่ martingale แล้วคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ยังมี martingale อยู่บ้างนะแต่ว่าโอ้โหไม่เอาแบบเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย ตั้งแต่นั้นมาก็คือผมไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะต้องทำกำไรอะไรขนาดนั้นหรือต้องจบงานด้วยการปิดบวกอะไรขนาดนั้นแต่คือแบบ ผมก็จะใช้วิธีแบบเทรดด้วยการแบบประนีประนอมมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าถามผม เลยว่า เมื่อไหร่ที่ผมสามารถอยู่ตัวผมไม่อยากใช้คำว่าแบบกำไรตลอดเพราะมันยังมีบางเดือนที่ผมติดลบ บางเดือนที่ผมแบบเทรดเสีย อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำไร ถ้าถามว่าใช้เวลาขนาดไหนถึงจะสามารถอยู่รอดได้ดีกว่าอย่าใช้คำว่ากำไรเลยใช้คำว่าอยู่รอดได้ดีกว่า ของผมเนี่ยคือ6บวก1 2 3 4 เดือน เพราะฉะนั้น10 เดือนครับ ของผมคือ10 เดือน กว่าจะใช้คำว่ากูอยู่รอดได้กูรอดแล้ว กูจะไม่มาล้างพอร์ตพร่ำเพรื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันยังมีล้างพอร์ตไหมมีนะครับมันมีเหตุการณ์ที่ผมล้างพอร์ต 3,000 เหรียญที่ผมเคยเล่าให้ฟังในวันเดียวมันเคยมี แต่มันไม่ล้างพอร์ตพร่ำเพรื่อเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเทรดไปก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมตัวเองแพ้เทรดไปพอแพ้เสร็จก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกลับมาชนะได้ยังไงนึกออกไหม มันไม่มีแล้วนะครับเพราะนั้นถ้าถามผมก็คือประมาณนี้นะครับระยะเวลาเพราะนั้นถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนใหม่เลยเนี่ยผมเชื่อว่านะคนที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ยเมื่อไหร่ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะกำไรเนี่ยเขาคงจะอยากรู้แหละว่า อยากรู้แบบประมาณการว่าฉันก็ควรจะใช้เวลาประมาณนั้นด้วยถ้านั้นเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะบอกว่าแต่ละคนใช้เวลาในการเรียนรู้ในการลงมือทำกว่าจะเกิดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการเนี่ยไม่เท่ากัน บางคนเร็วบางคนช้านะครับถ้าเร็วก็ดีไปถ้าเร็วก็ดีครับผมยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดความสำเร็จนั้นของคุณมันเกิดขึ้นเร็วผมก็อยากให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณตนไว้บ้างอย่าไปเหลิงจนเกินไปถ้าสำเร็จเร็วนะมันดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าไปเหลิงจนเกินไปประมาณตนไว้บ้างเพราะบางทีความสำเร็จนั้นที่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้นั้นเนี่ยที่มันสำเร็จเร็วอาจจะภายใน1เดือน2เดือนหรืออาจจะแค่3เดือนเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นความสำเร็จที่ แค่เกิดขึ้นแล้วคุณยังไม่สามารถพิสูจมันได้ว่ามันสามารถทำซ้ำบ่อยๆได้ นึกออกไหม คุณยังไม่เข้าใจหลักการของความสำเร็จคุณยังไม่ได้เจอประสบการณ์หรือชั่วโมงบินที่มากพอที่คุณจะต้องเจอตลาดบ่อยๆขนาดนั้นเจอตลาดหลายลูปในวันที่ตลาดมันเปลี่ยนจริงๆแล้วคุณทำไม่ได้ คุณยังไม่ได้เจอ คุณอาจจะต้องไปเจอ นึกออกใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดโหคุณเทรดมา2ปี3ปี4ปีแล้วฉันยังไม่กำไรสักทีเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้บางคนใช้เวลา5ปี6ปีบางคนใช้เป็น7ปี8ปีก็มี ก็มี เพราะนั้นถ้ามันนานไปเนี่ยคุณก็ต้องถามตัวเองบ่อยๆว่าการเทรดของคุณเนี่ยมันใช่ฉันไหม การเทรดเนี่ยไอการเทรดเนี่ยมันใช่ตัวเองหรือเปล่ามันใช่คุณหรือเปล่ามันใช่สิ่งที่ฉันใฝ่ฝันไว้หรือเปล่ามันคือเป้าหมายในชีวิตฉันไหมมันสามารถตอบโจทย์ในชีวิตฉันได้ไหมถ้าไม่ใช่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณคุณก็ไม่ต้องทำก็ได้ คุณไม่ต้องเทรดก็ได้คุณไปทำอย่างอื่นก็ได้ นึกออกไหม บางคนใช้เวลานานคุณก็ต้องดูด้วยนะว่าไอ้คำว่าใช้เวลานานเนี่ยนานแบบไหน นานแบบทำต่อเนื่อง มันจะมีนะนานแบบทำต่อเนื่องกับนานแบบ อย่างเงี้ยนานแบบ เทรด2วันเทรดไปประมาณอาทิตย์นึง2อาทิตย์ล้างพอร์ตอีกแก อ๋อไม่ไหวเดือนนี้คงไม่ไหวแล้วพักก่อน แล้วก็หายไปเลย3เดือน แล้วก็กลับมาเทรดอีกแล้วก็บอกเฮ้ยรอบนี้กลับมาจะเอาแล้วเนี่ยทุนเทินอะไรเริ่มมาแล้วเดี๋ยวมาเทรดอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วกันนานกว่าเดิมหน่อยรอบนี้เดือนนึงแล้วก็แบบยังแพ้อยู่ โหไม่ไหวเลยว่ะไม่เป็นไรพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วก็หายไปเลย 2-3 เดือน แบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับกราฟเลยแล้วก็ค่อยกลับมาเทรดใหม่ไอ้นานอย่างเงี้ย ไม่อยากให้นับนะ นานอย่างเงี้ยไม่อยากให้นับนะ ถ้าอย่างเงี้ย ผ่านไป3ปี4ปีผมว่าไม่ต้องนับหรอกอย่าไปนับเลยว่าเทรดมาแล้ว 3-4 ปียังไม่กำไรอย่าไปนับเลย ความต่อเนื่องมันไม่มีอ่ะ ความต่อเนื่องไม่มีความต่อเนื่องไม่มีจะไปเอาอะไรอะครับ ถูกไหมจะไปเอาการพัฒนาอะไรอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วมันพัฒนาไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องต่อเนื่องก่อนอย่างน้อยคุณพักสัก อาทิตย์หนึ่งก็ว่าไปอย่างสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรว่าไปอย่างแล้วแต่ว่าระหว่างอาทิตย์2อาทิตย์นั้นคุณก็ยังมีศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเทรดบ้างยังอยู่ในแวดวงของการเสพสื่อเสพเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดบ้าง อย่างเงี้ยไม่ถือว่าหาย ไม่ถือว่าหายมากแต่ก็ถ้าเกิดไม่ได้เปิดกราฟเลยผมก็ยังว่ามันก็ไม่ค่อยดี ถ้าเกิดเปิดกราฟบ้างนะครับหายไป7วัน8วันเปิดกราฟบ้างอะไรก็ว่าไปอย่างก็ยังอยู่ในเส้นทางไม่ได้หายไปไหนในทันทียังศึกษาความรู้ยังอ่านหนังสืออยู่ยัง เปิดกราฟอยู่ยังเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดอยู่ยังดูอะไรเกี่ยวกับการเทรดอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้หายไปไหน นึกออกไหมครับมันก็ต่อเนื่องอะไรกันไปแบบเนี้ยผมว่าแบบเนี้ยมันก็เป็นเส้นทางที่จะทำให้เรา สำเร็จเร็วขึ้นหรืออย่างน้อยๆก็สามารถยังอยู่บนเส้นทางของการเทรดที่ทำให้เราไม่กินเวลานานจนเกินไป มากขึ้นนั่นเอง อย่าไปปล่อยเวลาถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าคุณมีเป้าหมายคุณอยากทำมันให้ได้ก็อย่าไปทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณทิ้งทิ้งขว้างๆโอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการพัฒนาตัวเองแล้วก็มาบอกว่าโอ๊ยตั้ง 2-3 ปีแล้วยังไม่ไปไหนเลยยังล้างพอร์ตอยู่เลย ก็ ผมก็แนะนำอะไรไม่ได้นอกจากแค่พูดว่าก็บ่นต่อไปก็ขอให้คุณบ่นต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางเลยที่คุณจะพัฒนาต่อไปได้ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณโอเคฉันเข้าใจตัวเองว่าโอเคก็ไอระยะเวลา2ปีที่ผ่านมามันเทรดบ้างหยุดบ้างเทรดบ้างหยุดบ้างไม่ค่อยจริงจังกับมันเท่าไหร่ไม่ได้ต่อเนื่อง ก็ไม่เป็นไรมา reset กันใหม่มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อ่ะอย่างนี้ก็โอเค อย่างนี้ผมก็แนะนำว่าโอเค มัน มันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ในการเทรดจนสามารถสร้างกำไรได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับในการที่จะเริ่มต้นในเรื่องของการเทรด IQ Option หรือว่าเทรด binary option นะครับไม่ว่าจะเริ่มแบบไหนเริ่มช้าเริ่มเร็วเริ่มเด็กเริ่มแก่มันเริ่มเหมือนกันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้นเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าคุณเริ่มแล้วคุณจะจริงจังกับมันแค่ไหนเท่านั้นเอง นะครับถ้าเกิดคุณจริงจังมันก็มีเส้นทางที่จะไปแต่ถ้าเกิดคุณมองแล้วมันไม่ใช่ตัวคุณคุณไม่เหมาะกับมันก็เลิกได้ไม่มีใครว่าเพราะสุดท้ายแล้ว ผมว่าการเลิกเทรดดีกว่าการที่คุณอยู่ในตลาดนี้แบบนักพนัน ผมไม่อยากให้ใครอยู่ในตลาดนี้แล้วเป็นนักพนัน เพราะว่าสุดท้ายคุณก็จะวนเวียนอยู่กับการเสียเงินและจะเสียหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆอยู่ในวงการนี้อยู่อย่าง trader อยู่อย่างนักลงทุนอยู่อย่างนักเก็งกำไรอยู่แบบมีความรู้ แล้วมันจะมีวันหนึ่งที่คุณสามารถประสบความสำเร็จทำกำไรจากตลาดนี้ได้ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ตั้งใจที่จะเทรดให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะครับก็อยากให้พวกเราประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยนะครับ อย่างน้อยๆผมก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันจุดจิ๊กซอว์ส่วนเล็กๆที่อยากจะบอกว่ามันทำได้ มันทำได้ มันประสบความสำเร็จได้เพียงแค่มันต้องใช้ความตั้งใจมากกว่าเดิมอีกนิด ใช้ความรู้มากกว่าเดิมอีกหน่อย ใช้ ความอดทน ระเบียบวินัย เพิ่มขึ้นอีกไม่เยอะ อีกนิดอีกนิดไปทีละนิดครับไม่ต้องแบบกระโดดอะไรขนาดนั้นค่อยๆไปทีละนิดอีกนิดอีกนิดอีกนิด แล้วเดี๋ยวมันดีเองนะครับก็ยังไงสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในการเริ่มต้นทำกำไรกับ IQ Option นะครับก็สามารถสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแบบที่ผมเทรดอยู่เนี่ยแหละนะครับก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมือใหม่ไม่รู้อะไรเลยอยากจะเริ่มต้นนะครับใต้คลิปมีบอกไว้เช่นกันนะครับก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับดูใน YouTube นะครับกด Subscribe ไว้นะครับเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมันจะได้ไปขึ้นที่หน้า YouTube ของเพื่อนนะครับดูใน Facebook นะครับกดไลค์กด See First ไว้นะครับเวลาที่ผมมีไลฟ์สดมันก็จะได้เด้งขึ้นมาให้นะครับแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่เป็นการโพสต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะโพสต์ใน Facebook ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับใน YouTube ก็จะมีโพสต์บ้างแต่อาจจะน้อยกว่านะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเราพบกันครับสวัสดีครับ